ผู้จัดคนเก่งเมย์ ปทิตากำเนิดพลอยแห่งค่ายโชว์อีทจำกัด นำทีมนักแสดงละครปมเสน่หา เกรทวรินทร์ เฟิร์สเอกพงศ์ ป๊อปธนัญญา ฟิล์มฉัตรดาว ลูลูดวงฤดี ไหว้สักการะศาลหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนละครออกอากาศวันแรก โดยเมย์ ปทิตาเปิดใจว่า ถือว่าเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่ง เพราะละครปมเสน่หาจะ on air ไปเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา ก็เลยถือโอกาสชวนน้องๆนักแสดงที่ว่างมาสักการะศาลหลักเมืองด้วยกัน เพื่อความเป็นสิริมงคล ขอให้ละครประสบความสำเร็จมีคนดูเยอะๆ ก็ค่อนข้างลุ้นเพราะเป็นละครเรื่องแรกของเมย์ทางช่อง 3 ด้วย ยังไงก็ต้องฝากติดตามชมกันตั้งแต่ตอนแรก รับรองว่าจะถูกใจแฟนละครแน่นอนค่ะ ติดตามชมละครปมเสน่หาทุกวันพุธพฤหัส เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus